เราได้นัดพ่อมาว่าวันนี้ผมมามีถ่ายรีวิวแล้วก๊อฟเจ้าของเนี่ยเขานำเข้ามาจากอิตาลีนะ
นำออกได้ไหม
<laughs> นำออกก็ได้ แต่ก็ต้องปรึกษาทางเขาอีกทีนึงแล้วจริงๆอะอยากได้บ้านเหมือนกันมีให้กู้สักห้าล้านก่อนไหมล่ะพ่อ
ฮะอะไรนะ
<laughs> เอาก่อนเอาก่อนได้ไหมซื้อแล้วซื้อแล้ว
ฮะ
ซื้อแล้วซื้อให้เนี่ยซื้อให้สิบล้านเลยเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผู้ชม everybody shout get back let's go อย่ามองอีกแล้ว ทุกคนนะวันนี้ครับวันนี้เป็นวันที่แบบว่า เราค่อนข้าง happy กันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมก็
เสียงคุณเป็นไรอะ
อยากเป็นดีเจนะฮะก็สำหรับวันนี้เราก็ได้มาอยู่ที่เซ็นทรัลดอนเมืองนะฮะไปเอาธรรมดาเนี่ย โอเคครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่ที่เซ็นทรัลดอนเมืองนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่บ้านใหม่ของผม คุณเท่งยังไม่รู้คุณมาลายังไม่รู้ฮะเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจบ้านกันก่อนวันนี้สำหรับมิสเตอร์ชัวเขามารอตรวจกันแล้วนะฮะไอ้คันนี้คือบ้านของผมนะฮะเป็นตัวบ้านแบบลุกนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูบ้านตัวอย่างก่อนเพราะว่าบ้านใหม่เนี่ยเขาตรวจบ้านกันอยู่ยังไม่ได้เอาเฟอร์นิเจอร์ยังไม่ได้เอา built-in เข้าไปนะครับใครที่จะติดต่อ built-in เฟอร์นิเจอร์กิ้งมากิ้งมาอย่างเดียวตอนนี้รับทุกงานครับรับหมดครับขอบคุณสปอนเซอร์เลยครับกราบครับผมไปพาไปดูบ้านเอออันนี้คือแบบบ้านที่แบบผมดูไว้เลยนะแบบบ้านที่ผมซื้อไว้เดี๋ยวเราซื้อไปแล้ว
You call me for one last dance. Then you hypnotize me into a trance, thinking I really had a chance. But I woke up on my own. The world keeps on spinning round. I'm planting my feet flat on the ground. Living is all.
ทุกคนฮะคุณเท่งเขาจะต้องตกตะลึงคุณมาลาจะต้องร้อง ซึ้งใจหรือเปล่าไม่รู้หรือว่าแบบมึงจะไปซื้อทำไมมึงจะเป็นหนี้ทำไม
อุ้ยเขาต้องภูมิใจอยู่แล้วเพื่อน
นี่ตะกี้นี่ก็คือเดินมาปุ๊บเจอทีวีแต่ว่าผมพกเสื่อมาผมจะไม่เอาโซฟาผมจะปูเสื่อ
ไม่เอาโซฟาไง
ไม่เอา แล้วก็ห้องนี้เป็นห้องนอนชั้นล่างก็สามารถบิวเป็นห้องพ่อแม่ที่พ่อแม่จะมานอนด้วยแต่ว่าผมคิดว่าพ่อแม่เขาก็คงจะมาแต่คงไม่ได้มานอนบ่อยมาเที่ยวมาอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวมานอนก็มีห้องนอนอีกห้องบนหนึ่งสามารถทำให้พ่อแม่ได้แต่ว่าห้องนอนห้องตรงเนี้ยผมจะทำเป็นห้องออฟฟิศให้น้องๆมาทำงานกันที่นี่มามีโต๊ะคอม
อืม
มีที่เล่นเกมมีที่ดูหนังอะไรเงี้ย
อืม
เออเดี๋ยวจะบิวแบบแบบแจ่มๆเลยเราก็ก็ก็รอผู้สนับสนุนอยู่นะฮะถ้าใครสามารถแบบว่าอยากจะ support อะไรช่อง gangbad โหงวเฮ้งได้ก็เอาเลยนะฮะก็ยินดีเต็มที่นะฮะเพราะว่าหมดแล้วจริงๆครับ ต้องบอกกันตรงๆเลยไปเดี๋ยวพาไปดูข้างบนโอ้โห สำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยทำไมยูทูบเบอร์เดี๋ยวนี้เปิดบ้านกันบ่อยจังตรวจสอบได้ไหมทำงานอะไรได้ไหมก็ตรวจได้เลยครับก็เป็นหนี้ครับก็เลย ก็เลยตรวจได้ก็โอเค แต่ต้องบอกงี้ว่ามันก็เป็นหนี้ที่เราแบบ happy นะเป็นหนี้ที่เราเออเราคิดว่าเรา
นี่นี่ที่ดีนะ
เราคิดว่าเราจะสร้างแบบสร้างครอบครัวสร้างตัวแต่ก็ผมคิดว่าเรื่องนี้มันยังไม่บอกพ่อกับแม่เว้ยเออเรื่องที่เซอร์ไพรส์คือเขายังไม่รู้ผมคิดว่าเขาก็คงจะตกใจในระดับหนึ่งเลยแหละที่เราซื้อบ้านแบบมันก็ค่อนข้างใหญ่นะสำหรับผมผมอายุยี่สิบเจ็ดเองอ่ะก็เป็นฝันแรกๆของผมผมคิดว่าสำหรับเป็นวัยรุ่นหลายๆคนเลยที่อยากจะมีบ้านของตัวเองอยากจะมีครอบครัวอยากจะมีลูกอะไรที่ผมทำได้ในเมื่อผมมีลูกแล้วผมก็ขยับตัวเอง
ผมว่าเขาน่าจะแบบ อืม
active มากขึ้นหลายๆอย่างเลยก็ยังบอกเหมือนเดิมนะว่ายังรับสปอนเซอร์ทุกอย่าง โอเคทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมให้ดูอีกห้องนึงด้าน Master Bedroom นะฮะก็เป็นห้องของผมเองก็จะประมาณนี้บิวก็จะประมาณนี้เลยเราก็ไม่ได้คิดว่าจะทำอะไรมากมายแล้วก็ไม่ได้อยากจะทำอะไรให้มันเยอะเกินไปนะเพราะว่าแพงเหลือเกิน โอ้ล่าสุดบิวมาสองล้าน สองล้าน
เช้ามาตื่นเลย
ไม่ตื่นดิอยากนอนต่อดิสองล้านแต่ก็เข้าใจเพราะว่าในบ้านระดับนี้ทำทุกห้อง
ใช่
นะก็ดีนะผมว่าถูกใจที่นี่ใครที่เป็นวัยรุ่นแล้วก็คิดอยากจะแบบว่ากำลังจะเติบโตสร้างครอบครัวคิดอยากจะเป็นหนี้อ่ะก็เอาเอาเอาเลย <laughs> แต่ว่าทุกคนที่ผมพูดไปอย่างนี้คืออยากให้ขบขันนะผมไม่ได้คิดว่าแบบการเป็นหนี้มันต้องเครียดต้องอะไรนะเป็นหนี้ได้แต่คุณต้องเป็นหนี้อย่างที่คุณผ่อนไหว
อ่า
ดูแลตัวเองได้แต่ว่าก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวให้ดูห้องลูก
เออ
ให้ดูห้องลูกเดินแบบตัวตึงวะ
เออเดี๋ยวแบบตึงเลย
นี่มา
เออ
ห้องลูกห้องลูกอันนี้ก็บิ้วเยอะหน่อยนะถ้าสำหรับใครไม่ได้อยากบิ้วมากแล้วคิดว่าลูกคนก็โตไวนะเด็กโตไวก็ไม่ต้องบิ้วขนาดนี้ก็ได้เพราะว่ากูดูแล้วลูกน่าจะอายเพื่อนอยู่ ถ้าแบบเข้าเข้าแบบปมแล้วอ่ะ ไอตัวนี้เอากลับมาแล้ววะ โอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวเข้าไปดูที่บ้านตัวจริงกันเลยแล้วกันว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรยังไงนะแล้วเดี๋ยวพอผมตรวจบ้านเสร็จผมจะนัดวันพ่อบอกว่าเรามีถ่ายสปอนเซอร์หรืออะไรสักอย่างหนึ่งผมจะนัดมาหมดเลยน้องพลอยน้องพลอยแม่พ่อเอ่อน้องกิ๊กมาให้หมดเลยวันนั้นต้องรอนะว่าจะได้ครบขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูบ้านที่ทำกันอยู่ตอนนี้ว่ามันถึงไหนแล้วแล้วก็อยู่ใน
กิ๊ก
step ไหนแล้วใกล้เสร็จหรือยังโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวผมพาไปดูบ้านใหม่ โอเคครับทุกคนฮะหลังจากที่ผมก็ได้ไปดูบ้านตัวอย่างของผมไปแล้วบ้านก็จะเป็นแบบสวยๆเลยฮะก็วอนสปอนเซอร์ทุกท่านเลยนะฮะก็เราสามารถที่จะเข้าได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นอ่าผ้าม่านทีวีเก้าอี้ตู้เย็นอะไรได้หมดเลยนะฮะเดี๋ยวพาไปดูข้างในก่อนดีกว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปที่แบบแบบผมแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบภูมิใจมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราจะชวนพ่อมาคือผมหมดตัวแล้วตอนเนี้ย
ไม่เหลืออะไรเลย
หมดแล้วตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แหละกำลังเอาเข้าบ้านเสื่อผืนหมอนใบ
ตอนนี้เราหมอนอย่างเดียวเสือหายไปอะไรไม่รู้
นี่ครับนี่ก็จะเป็นทางเข้านี่เราเนี่ยคือที่นอนเราก็ปูก่อนเลย
เฮ้ยเป็นไง
โซฟาไม่ต้องนะ
อ่า
สปอนเซอร์ผมไม่รับโซฟาผมชอบแบบนี้
เออ
แล้วก็มีทีวีตัวหนึ่งตั้งพร้อมพร้อมหนวดกุ้ง
ทีวี อ๋อ
พร้อมหนวดกุ้งขึ้น
คุณจะซื้อบ้านหลังนี้ทำไมคุณไม่อยู่ห้องแถวอะ
โอ้โห ดูลำบากกว่าเดิมเนาะ
เออ ก็สำหรับใครที่ทำของตกแต่งบ้านหรือไม่จะเป็นแบบชั้นโชว์ชั้นวางห้องนงห้องน้ำฝักบงฝักบัวสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นประตูสองนะฮะจากทางเข้าบ้านสามารถเข้าได้สองทางก็คือเข้าได้ทางนี้เข้ามาปุ๊บก็ เข้ามาปุ๊บก็จะมีโซฟาอย่างเงี้ยแล้วก็มีทีวี อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูตอนที่มันมี built-in แล้วมันมีแบบเฟอร์นิเจอร์แล้วส่วนนี้ห้องตากล้องเวลาเขาทะเลาะกับเมียอะไรเขาก็สามารถเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ สามารถได้
ได้เหรออันนี้
ได้ได้ได้คือรอบแรกเนี่ยเรามาตรวจบ้านรอบนี้มิสเตอร์ชัวร์นะครับมาตรวจให้เราเดี๋ยวเขาจะตรวจให้ดูแบบละเอียดเลยประมาณ เจ็ดแปดร้อย รายการอะที่เขาตรวจอะอันนี้เดินออกมาจากประตูโรงจอดรถเข้ามาปุ๊บก็มาเจอนี่มาเจอเด็กก่อนเลยเขาก็จะอยู่บ้านผมตลอดแบบนี้นะเพราะผมซื้อตัวเขาไปแล้ว
โอ้ย
อ๋อ มาอยู่เป็นเพื่อนลูกใช่ไหม
มาอยู่เป็นเพื่อนลูกซื้อตัวไปแล้วคนเนี้ยตัวนี้ใส่ถ่าน สาม เอ
เฮ้ย
เนี่ยตอนนี้เห็นไหมพอขึ้นมาชั้นสองเนี่ยเราก็จะเห็นเออเสาโรงมันสี่ต้นบ้านหรือวังนะ อันนี้ก็จะเป็นผมก็จะทำตามแบบของบ้านบ้านตัวอย่างเลยห้องนอน master bedroom นะก็จะใหญ่มากค่อนข้างใหญ่ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมก็ให้ดูคร่าวๆก่อนอันนี้ก็ master bedroom อีกห้องนึงก็จะเป็นอีกสองห้องนอนแล้วก็จะมีห้อง maid ข้างล่างด้วยผมให้ดูมิสเตอร์ชัวร์เขาตรวจบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวเราถัดไปวันที่พ่อมาเลย
Funhouse active, king of the palace, rubber like Malcolm, balled up fist in the air to the flashlight, yeah. Hands up, hands up in the air that they got me down.
มาครับทุกคนฮะวันนี้ฮะถึงวันที่แบบว่าเรารอคอยกันแล้วนะฮะเราได้นัดพ่อมาว่าวันนี้ผมมามีถ่ายรีวิวรถกอล์ฟเจ้าของแบรนด์เนี้ยเขาเป็นเจ้าของหมู่บ้านด้วยพ่อกับแม่เขาน่าจะใกล้ถึงแล้วเขาน่าจะรออยู่ตรงข้างหน้ากำลังเข้าหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวผมจะแกล้งคุยไปคุยมาว่าเอ้ยพ่อลองถามไหมว่าบ้านเท่าไหร่แล้วลองไปคุยกับเซลล์แล้วเซลล์ก็คือน้องพลอยกับน้องพลอยเออเดี๋ยวให้รอเป็นเซลล์แล้วเขาคงงอะไรวะโอเคครับทุกคนไปเดี๋ยวไปรอพ่อก่อนไป
I feel like there's something new, something in the air, some point of view that's made me believe that I
เอาละฮะวันนี้ต้องบอกเลยว่าได้รับเกียรติจากคุณพ่อนะฮะวันนี้ลูกก็ได้งานรีวิวรถกอล์ฟ
เออแล้วพาพ่อมาตากแดดอย่างนี้นะ
<laughs> ก็จะจะหนีไปนครนายกนี่เร่งแล้วเร่งอีกนะเขาลูกค้าจ้างมารีวิวรถกอล์ฟเนี่ยนั่งก่อนพ่อแต่ว่าเจ้าของแบรนด์รถกอล์ฟเขาเพิ่งนำเข้ามาเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะรีวิวแบบเป็นทางการเลยนะเพราะว่าเขาจ้างมารีวิวสำหรับเครื่องรถกอล์ฟตัวนี้นะฮะนำเข้ามาจากอิตาลีเครื่องยนต์ สามพัน ซีซีนะหกสิบแรงม้าสามารถขับเคลื่อนสี่ล้อได้นะคุณเท่งเจ้าของเนี่ยเขานำเข้ามาจากอิตาลีนะ
นำออกได้ไหม
<laughs> นำออกก็ได้แต่ว่าต้องปรึกษาทางเขาอีกทีนึงแล้วจริงๆอยากได้บ้านเหมือนกันมีให้กู้สักห้าล้านก่อนไหมล่ะพ่อ
หมดฮะอะไรนะ
<laughs> เอาก่อนเอาก่อนได้ไหมไม่เออนี่เป็นไงพ่อมันจะมีหลังเล็กด้วย
ดีกว่าเนี่ย
แต่หลานหลานก็จะมีแล้วนะทำไมแม่ไม่ซื้อไว้แบบเผื่อมาหาหลานสักสักหลังนึงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ปลูกกระต๊อบไว้หลังสวนนี่น่ะ
เอ้านั่นให้หลานเหรอ
เออ
<laughs> เดี๋ยวก็นั่งเก็บตะขบกันหรอกหลานนะเออเดี๋ยวก็ช่วยเก็บมะยงชิดที่บ้านเนาะรอโตเนาะรถกอล์ฟตัวนี้ราคาสองแสนสองแสนกว่าบาทหกที่นั่งมันนิ่มกว่าของที่เราเคยมีนะอันนั้นมันจะเป็นอีกไซส์หนึ่งรถกอล์ฟอีกไซส์หนึ่งเขาบอกว่าให้แนะนำบ้านให้เขาสักหลังหนึ่งแต่เผื่อครั้งหน้าเขาจะได้จ้างมารีวิวด้วย เดี๋ยวพาไปดูบ้านลองใหญ่ที่สุดเพราะว่าใหญ่ที่สุดส่วนมากมีคนแบบว่าจองหมดแล้วก็เลยเข้าไม่ได้
แต่ทรงเขาทันสมัยดีเนาะ
อืม
อืม
นี่แล้วหลังนี้เดี๋ยวพาเข้าไปดูก่อนหลังนี้หลังนี้
หลังนี้เหรอ
ใช่หลังนี้มาเดี๋ยวพาเข้ารีวิวตัวอย่างบ้านให้หลังเดียวนะครับเพราะว่าหลังหน้าคุณต้องจ้างผมแล้วนะนี่อันเนี้ยเขาเป็นระบบ security ดิจิตอลหมด ใหญ่ไหมถึงแม่อย่างนี้ถ้าสมมติว่าเราเรามีบ้านอย่างนี้จริงๆอะรั้วเตี้ยแบบนี้เราต้องทำปิดขึ้นมาไหมหรือเราต้องวางต้นไม้หรือไงพ่อ
ต้องมีระแนงขึ้นมา
อืม
เขาทำระแนงขึ้นมาน่ะทำเป็นเสาเสาเสาวางเสาเหล็กอะตึ๊ดตึ๊ด
แล้ววันแนงแล้วบ้านเขาจะไม่ว่าอะไรเหรอถ้าเราตีขึ้นมา
ไม่เกี่ยว
ถ้าสมมติว่าเราเราอยู่บ้านแบบเนี้ย
มัน ตามตามสิทธิ์แล้วมันก็รั้วคนละครึ่งอยู่แล้ว
พ่อตั้งแต่พ่อไอ้นี่มาเนี่ยพ่อมีบ้านมากี่หลังละ สองปะ สามเดี๋ยวถ้าใครอยากดูคลิปบ้านหลังเก่าที่จะพาไปเดี๋ยวเราจะมีคลิปบ้านหลังเก่ากันนะตั้งแต่อยู่แฟลตอยู่คอดเฮงกฤษดาแล้วก็มาบ้านหลังแรกที่พ่อซื้อเดี๋ยวค่อยต้องรอรอคลิปนะเดี๋ยวครั้งหน้าพาไปดูแบบว่าเดี๋ยวเราเก็บตังค์อีกหน่อยแล้วพาไปดูบ้านที่อยากจะได้ดีกว่าแล้วแล้วพ่อช่วยออกสักสักหน่อยหนึ่งแล้วกันให้หลาน <laughs> รีบเดิน ไป่าป่าป่าเดี๋ยวเรากลับแล้วเดี๋ยวพ่อต้องไปนครนายกต่อเดี๋ยวผมพากลับไป ไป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 พ่อเดี๋ยวพาไปก่อนพ่อไปให้เขาให้ลองคุยกับผู้จัดการหน่อยเพราะว่าเผื่ออนาคตไงเผื่อแบบอยากได้หรือว่าให้เขาแนะนำหน่อยเผื่อซื้อให้หลานไปคุยกับผู้จัดการหน่อยเผื่อได้ลดราคาครับเดี๋ยวให้พ่อกับแม่เขารอตรงนี้ก่อนเดี๋ยวเรามาเชิญ แอ ล ซี ขายบ้านมาแนะนำหน่อยเดี๋ยวรอผู้จัดการมาก่อนพ่อเนี่ยสวยไหมแต่สวยเนาะแต่ว่าแสดงว่าที่นี่ก็เป็นนักธุรกิจใหญ่ผู้จัดการมาผู้จัดการ
สวัสดีครับ
อ้าว นี่แหละผู้จัดการ ฮะ
เดี๋ยวเออ
นี่คุณไม่ตกใจผู้จัดการเลยเหรอเนี่ยวันนี้เบงมารีวิวรถกอล์ฟก็เลยจะมาให้ช่วยรีวิวหน่อยชอบไหมชอบไหมบอกบอกก่อนนะหลังเนี้ย
ก็โอเคลูกโอเคแหละสวยแหละเหมาะมากครับเอ่อคนยุคนี้มันเป็นเป็นทรง modern มันดูแลง่าย
ซื้อแล้วซื้อแล้ว
ฮะ
ซื้อแล้วซื้อให้เนี่ยซื้อให้สิบล้านเลยเนี่ย
ไม่แล้วเราบอกด้วยนะว่ามีห้องหนูด้วย
เหรอ
ขอมาอยู่เพราะน้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามาอยู่ต้นปีบิวอะไรเสร็จนี่ยังเรียนอยู่ยังไม่ต้องไปนอนหอไงเผื่อมานอนนี่ได้
ใช่ บอกว่า ใช่
อ๋อนี่เพลงซื้อแล้วฮะ
ซื้อแล้วหลังนี้หลังนี้เลยใช่แต่ไอไอหลังที่เราไปดูนั่นคือหลังที่ซื้อแต่นี่คือหลังตัวอย่าง
เหรอ โอเคโอเค อ๋อก็ไอ้หลังนู้นก็คือยังไม่ได้บิ้ว
ยังไม่ได้บิว
อืม
หมดตูดเลยทีเนี้ยเพราะหมดเกลี้ยงจริง
อันนี้เฮงซื้อจริงเหรอเนี่ย
แต่ถ้า
จริงๆดีใจไหมดีใจไหมถามหน่อยว่าลูกซื้อบ้านเพราะว่าจริงๆอะแม่เขาจะบอกตลอดว่าอย่าเพิ่งไปซื้อซื้อเลยเพราะว่าเราเพิ่งมีลูกแล้วแบบว่ากลัวจะหนักหนาพ่อว่าไงสำหรับแต่ว่าเฮงอะอยากก้าวหน้านะเราก็เลยแบบกล้าที่จะแบบว่าเออซื้อ
นะ
ใช่ไม่ไม่ไม่พี่พี่หนึ่งพี่เฮงโตแล้วแล้วอย่างคือความคิดอย่างเงี้ยถ้าคนคิดแค่อยากอะไรเงี้ยถ้าอยากโดยที่ไม่มีมีไม่ดูกำลังตัวเองเนี่ยอันนี้อันตราย ใช่เปล่าแต่นี้พ่อคิดว่าพี่เฮงคงจะดูดูกำลังตัวเองโอเคแล้วล่ะเพราะเมื่อก่อนก็คือวางโครงการว่าว่าจะซื้อรถหรูใช่ไหมล่ะ
ใช่ก็ซื้อไปแล้วแล้วก็ไปแล้วก็ไปแล้วก็ได้หลังนี้มา
เออ ใช่ป่ะทีนี้พอ
เราก็ต้องค่อยปรับเปลี่ยนไป
พอมีลูกกันแล้วมันก็ต้องหนึ่งปัจจัยแรกมันต้องบ้านก่อน
อ่ะ
เอาเอาทรงนั้นฉันเนาะ
อวยพรหน่อยวันนี้ลูกซื้อบ้านแล้วแบบว่าน้องดีใจไหมอ่ะน้องน้องดีใจไหมพี่เฮงซื้อบ้านแบบว่าวันนี้จะมาไหว้พ่อกับแม่ด้วยรู้ป่าวว่าเฮงอะโดนด่ามาเยอะนะพ่อรู้ป่าวที่เราทำ
ใจ ดี
YouTube ทำอะไรทุกวันนี้คนจะดูถูกเฮงตลอดนะวันนี้ให้พ่อกับแม่อวยพรหน่อย
อืม อ่ะก็ขอให้บ้านที่พี่เฮงซื้อหลังนี้เป็น บ้านแห่งความสุข เงินทองเข้ามาไหลมาเทมาไม่ต้องถามพ่อแม่ถามน้องหรอกว่ามีความภูมิใจไหมเก็บความภูมิใจเป็นความสุขที่มันมัน มันน้อยคนที่จะสัมผัสได้ มันไม่ไม่ไม่ใช่เป็นความสุขไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรเนี่ยเป็นความสุขที่ค่อนข้างจะ มีความสุขเปี่ยม
ก็อยากจะโชว์กับพ่อกับแม่ด้วยแหละว่าเอ้ยวันนี้เรากล้าเป็นหนี้แล้วแล้วเราก็จะทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวในอนาคตด้วยแล้วก็เพื่อน้อง
อืม
ไม่
ด้วยเพราะว่า
ไม่ไม่เศร้าไม่เศร้าไม่เอาไม่เอาไม่เอาร้องไห้
มันเศร้าเดี๋ยวพูดแล้วมันเศร้าเดี๋ยว
ใช่
อะไรเรื่อง
เออ
เออ
พี่
ตกพี่
อ่ะขอบคุณขอบคุณขอขอไหว้พ่อกับแม่เลยเพราะ
จุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
เจริญ
ว่าไม่เคย
เออเจริญ
เจริญลูก
ไหว้ไหว้
เจริญลูก
เจริญ
มานานแล้ว
เออ
เจริญเจริญ
ขอให้รวยๆนะลูกนะเฮงๆนะงาน
เก่งมากใช่
ต่อเนี่ย
เข้ามา
ขอด้วยได้ไหมเก่งมากเก่งมาก
อ่ะเอาให้แม่อวยพรหน่อยว่าแม่ไม่ค่อยพูดอวยพรหน่อย
เออขอให้ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะขอให้แบบว่ามีเงินมีงานเข้ามาแล้วก็เลี้ยงน้องด้วยสองคนแล้วก็เอาน้องมาเลี้ยงด้วยนะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวให้น้องมาอยู่ด้วยให้มาอยู่เป็นเพื่อนพี่กิ๊กก่อน
ได้
แต่ว่าเรายังเลี้ยงหลานบ้านนู้นก่อนเพราะว่าเดี๋ยวบ้านนี้ยังไม่เสร็จเพราะว่าพาไปดูไอ้บ้านเปล่ามาแล้วก็ค่อยๆบิ้วไปเอาวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยครับทุกคนถ้าไม่มีคนดู
อืม แล้วก็คือมาโกหกพ่อว่ามาไอ้ไลฟ์
เอาไม่มีอะไรเลยตรงนั้นไม่มีอะไรเลย
รถปูรถแล้วพาพ่อมาตากแดดกันนะ
ร้อนๆเลยแบบร้อนๆเลยอะ
เออ
เอาจริงๆอะเหรอ
ร้อนๆนะ
ไม่แล้วก็เร่งนะอู้จะเอาพ่อไปทำไมลูกพ่อจะไปนครนายกรถกอล์ฟอะไรทำแบบบ่นตั้งแต่หัวทางตั้งแต่วันนั้นตั้งแต่บอกอ่ะ
ร้อนๆด้วย เออ
เอาแล้วพาวนไปวนมาตากลมตากแดดเพื่อ
แตกหมด เพื่อ
อ่ะทุกคนวันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะมันก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมค่อนข้างที่จะ happy มากๆได้เห็นครอบครัวแล้วมันอยู่ด้วยกันแบบพร้อมๆแบบว่านานๆที่จะมีคลิปแบบนี้นะเพราะเราช่วงนี้เราก็น้องก็เรียนผมว่าทำงานพ่อแม่ก็ทำงาน ขอบคุณทุกคนเลยถ้าไม่มีทุกคนก็คงไม่ได้ซื้อบ้านอย่างนี้ด้วยก็เนี่ยจะมีพ่อเข้ามาช่วยถ่ายคลิปตลอดเพราะหลังๆเขาก็เริ่มขอค่าตัวละ
ใช่ ขอบคุณ ก่อนอื่นก่อนอื่นแล้วก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้ที่ดู นะก็คือคนทั่วไปประชาชนทั่วไปแหละเหมือนให้ความเมตตากับพ่อด้วย
ใช่เขาดูเขาขอบคุณที่ดูเราแล้วก็ชื่นชมชื่นชอบพ่อยันมาลูกยันมาอะไรเงี้ยเราผมก็ขอบคุณมากๆเลยนะฮะ
ลูกชาย อืม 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 ไม่ว่าจะเป็นท่านที่ชมหรือท่านที่ติอะไรก็ช่างเข้ามาดูเถอะแล้วแล้วก็ขอบคุณมากๆมายสำหรับสปอนเซอร์
ขอบคุณลูกค้าทุกคนเลยหลังจากตลาดปิดก็แม่ก็ไม่ได้มีรายผมก็รายได้ไม่ได้มีก็เริ่มมาจากรายได้จากเนี้ยช่วงแรกพ่อกับแม่ก็ถามตลอดนะว่าแบบเอ้ยตลาดมันปิดแล้วเราได้รายได้จากนั้นเนี่ยมันไม่มีเงินใช้มีเงินพอไหมลูกแต่เราก็แบบสู้มาตลอดอ่ะเออ
ลูกค้า แล้วก็ พลอยพลอยน้องพี่ยังอยู่ไหม
ช่วงนี้จะจบแล้วเขาก็เรียนกันเยอะอืมจะจบไปแล้ว
เรียนอย่างเดียวเลยลูกอ่ะ
ตัดตัดหญ้าเสร็จยังเนี่ย
อ่ะขอบคุณมากๆครับเดี๋ยวพ่อไปธุระต่อขอบคุณน้องพลอยน้องพลอยด้วยที่มาหาวันนี้นะก็ดีใจเพราะว่าน้องก็มายินดีพ่อแม่ก็มายินดีด้วยขอบคุณมากๆครับขอบคุณพ่อแม่ด้วย
ค่ะ
เนี่ยคือมาแค่เนี้ย
มาแค่นี้แหละ
อ๋อมาแค่นี้โอเค
เดี๋ยวก็มาทวงค่าตัวอีกมาสิบนาที โอ้โหคุณยังไม่จบอีกเหรอเนี่ยเอาเยอะเนี่ยผมต้องทำอะไรอีกนิดนึง
โปรโมทหน่อยโปรโมทโปรโมท
อ๋อ โอเคโอเค ที่จบกันไปเมื่อกี้นี้เนี่ยสำหรับ teaser อยากดูตัวเต็มให้ไปติดตามที่เพจ Get Level นะฮะผมบอกเลยว่าสิ้นปีนี้มันจะเป็นแบบว่างานใหญ่อะสำหรับ festival นะฮะพาลูกหลานมาเดินดูซุปเปอร์คาร์ดูรถซิ่งของเมืองไทยกันเป็นงานระดับแบบ top top ของประเทศเลยที่รวม meeting ซุปเปอร์คาร์ระดับประเทศเลยแล้วบอกให้แล้วก็มีเหล่าเซเลบริตี้มาแข่งรถกันนะฮะใน Get Level สิบเอ็ดธันวาที่ปทุมสปีดเวย์อ่ามาเจอกันหน่อยมันมีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะมีคอนเสิร์ตพี่ตุ๊กกี้มีแก๊งสามช่าพี่ดิม Tattoo Colour โอ้โหหลายคนเลยศิลปินหลายคนเลยให้ไปติดตามดูเลยว่าศิลปินคนไหนมาบ้างนะครับที่เพจนี่เลยขึ้นไปโชว์เลย Get Level นะฮะแล้วก็เราจะมีอัปเดตเรื่อยๆแล้วก็จะมี line up นะว่าใครเจอใครคู่ไหนเจอไหนเดี๋ยวไปเจอกันครับมีทีม Black หรือทีม White และอย่าลืมเลยไปสั่งเสื้อกันด้วยทีม Black ทีม White ไปสั่งกันเลยมีสองทีมหรือไม่ก็ไปสั่งที่หน้างานก็ได้บัตรหน้างานหนึ่งร้อยบาทเข้างานได้เลยชิลๆเลยฟรีคอนเสิร์ตไปดูดาราแบบแข่งรถกันด้วยศิลปินเหล่ายูทูบเบอร์เต็มไปหมดเลยเออเดี๋ยวผมไปด้วยแต่ตอนนี้รถผมไม่อยู่แล้วเดี๋ยวผมหาสามล้อของคุณพ่อก่อน ปั่นแข่งกับ วี เค แอล ด้วย วี เค แอล ก็มานะบอกเลยเออโอเคโอเคเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวเจอกันครับสิบเอ็ดธันวาปทุมสปีดเวย์ let's go.